นี่ ทำไมมันแดดจังเลยเวลาไปนี่เนาะ กราบสวัสดีจ้าพี่น้องสวัสดีรอบบ่ายๆด้วยจ้าไปแล้วค่ะไปแล้วค่ะไปอะไรแล้วค่ะวันนี้ไปขุดจิรอละจ้า มามามาไปหาขุดจิหล่อแม่ไข่กันพี่น้องเอ๋ย สิได้จักลอย วันนี้ไป กันบทนะคะเบาเอื้อเบาอาจตุยตุย เจสีลีโอนะคะ วันนี้จะขุดเอาสักคนละร้อยนะคะไม่เอาเยอะ
สบายดี
ปิดหน้าด้วยค่ะ มันแดดมากนะเธอ รุ่นกันพี่น้องเอ้ย
เอาไปในสวนมันบ่
มาเบิ่งว่ามันสิได้จักโตมือนี่นะ
ในสวนมัน
ตอนนี้บ่าย บ่ายสองแล้วมั้ง บ่มีดอกเธอมันเศร้าออกแล้ว มันเศร้าออกแล้ว ฮะ มาขุดจิตรอแม่ไข่ อยากกินคั่วกินแซ่บๆเลย มู่ไปหาเห็ดเห็ดออกสุดอีกก็บ่ได้ไปหาน้ำเขาจัก มือค่ะเพราะว่าฉันหาเห็ดบ่หมานนะคะพี่น้องหาเห็ดปวกนี่บ่ได้กินเด้อจ้า คันเห็ดละโงกเห็ดรวมสมปีนี่อืมพอได้กินได้แกงอยู่ดอก ในเดินนี่จักว่ามันออกเต็มอยู่จะเคยคุยจิรอนะ คุยจุพุจุพี่จุพี่จัง เพราะว่านานี่แล้วมันสิออกมา เห็ดขวยอยู่แถว ข้างทางหม่องแปดแล้วพี่น้องมันออกมาแต่ป่าแล้วมันออกมาผสมพันธุ์กันแล้ว มันสิเริ่ม ไข่แล้วมันก็วางไข่แล้วมันก็สิตายนะคะ ปีหน้าเพิ่นจะสิได้กินบาดนี่ เพราะฉะนั้นเฮาก็สิ หาขุดซะก่อนนะก็ ก่อนมันสิเบิด เฉพาะปีนี้ เนี่ย อันนี้คือผู้ชายนะคะพี่น้อง คุยเล็กๆนี่มีตัวเดียวถ้าแบบนี้ยังไม่ซ้อนนะคะ ผู้ชายเธอจะออกมาขุดรูไว้แล้วเธอก็จะออกมาร้อง ร้องหาตัวเมีย ถ้าตัวไหนเสียงดีตัวเมียก็มาอยู่ด้วยเยอะ หลายตัวแต่ว่าตอนนี้เธอยังไม่มีเมียนะ
จิบโปมกระเทยกันนี่บ่
จะรู้เหรอ
จิบโปมเก้กันนี่บ่
มันก็น่าจะมี
ถามบ่าวอาจก่อน
นะเห็นไหมผู้ชายอย่างเงี้ย
ออกมาสิไอ้หนุ่ม
จกเอา
ไอ้หนุ่มออกมาอ้ายอ้าย
เอา แล้วมึงอายทำไม แล้วมึงจะแตกไปไหน
<laughs>
ไหนเอามาโซ่ก่อนเนี่ย
จิบโปม
ผู้ชายอันนี้ล้างกูดๆนั่น
บ่าวบ่าวอาร์ต อันนี้เกย์ใช่ไหม
มันอยู่คนเดียว
ฮะ
มันไม่มีเมีย
มันอยู่คนเดียวมันต้องเป็นเกย์สิ
เอาเธอเอา เต็มนี่เด้อเต็มนี่แล้วจังเมื่อบ่เต็มแล้วบ่เมื่อ เอาไปไหมเธอเธอ
มันเป็นกระเทยมันอายเมื่อกี้
<laughs> ปาดไม่ใช่เจ้าคือใส่อันกระถางใหญ่ถ้าจะเอาเต็มหันบ้า
จับแปดล้อ ข่อยสาม
สวัสดีจ้
ลีโอสาม
หา
า
กับหกร้อยเลยดิ
ละ หาละจิรออีกแล้วพี่น้อง
เดี๋ยวอย่าลืม
จ้า
ทางทางใจแต่ว่าบ่เอื้อเพิ่นสิไปหาเห็ด
อย่าลืมให้คอย อย่าอย่าลืมให้คอยสักสองร้อยแล้วมึง
บ่เอื้อเพิ่นสิไปหาเห็ดนะจ๊ะ
นี่นะทำสองร้อยเนี่ยชิบเจ้าตื่นมามือเช้ามาฮอดข่อยแล้วข่อยลบเมื่อได้สองร้อยแล้ว มาคุดแต่ดึก
โหดโหเนี่ยถ้าบ้านใหญ่แบบนี้น่ะแสดงว่ามันมีเมียแล้ว
ดินว่าท่านกระแดงหรอ
ไม่ต่ำกว่าตัวหนึ่งสองตัวคอยนะเฮ้ยเจ้าต้องคอยคั่วคั่วคั่วไป
มันเอาดอกันหรือเปล่าเนี่ยขวยนี่
น่ะน่ะเบิ้งเบิ้งเจ้าพ้าวเจ้าต้องเบิ้งมันสี
มันสีหยังเฮ้ยนี่มันสีหยัง
เจ้าห้าว
โอ้ย
มันแยกไหน
โอ้ยนี่
น่ะนี่
ใส่นี่
อุ้ย
ใช่
ใส่นี่
มันพุ่ง
เจ้าห้าวขุดเข้าไปอีกกัน
โอ้ย
คอย
มันพุ่งหูนมันอะไรยัง
ขยันมันแยก
คอยบ่ได้เป็นเด้
คุยใหญ่แล้วนี่นะ
อคนนั้นน่ะ
คนนอกเบาคนเนาะ
อืมใช่คือบ่เอาไม้อะนะ
มันต้องอยู่กับเมียมัน
โอ้ยจำแบนมันจนปอดออก
<laughs>
ของนึงนี่
เกน้อยเหรอ
ตัวผู้บ่
หมอตัวแม่นี่มันกระถอดออกจากกัน
เอาแมนบอก
มันยังบ่ทันแล้วคักซ้ำ
เดี๋ยวมันจะแยกแล้วนั่น
เอาเอามันแยกมาซะก่อน
โอ้ยเฮ้ยเจ้ากันเลย
ถ้าถึงมันก่อนมันทำอะไรเอาคักซ้ำให้แต่น้ำมันย่อยเอา
มันอยู่ห้องเดียวกันหรือเปล่าอันเนี้ยเราจะถ่ายสี่สิบวันนั้นบ่าวอาจถ่ายให้เราสี่สิบเลยนะ
ขีดรถบ่
สี่สิบเลยกับบริลาเลยเสร็จแล้ว
ประตูห้องเช่า
นี่
มันแน่
มีรองเท้าหนึ่งคู่คนเดียว
โอ้เจ้าคือคุดได้ตัวเดียว
เฮ้ย
เกน้อยอีกแล้วพี่
นี่เฮ้ย
หืม
มันก็ไอ้ห้างก็ปอดออกกัน
น้อง
น่าได้ผู้หญิง
โอ้ยพี่มันหูมันเลิกอยู่
เสได้ซอง
เออมันอัด
เฮ้ย
เด้อ
เอามี
นั่งได้ซองโตเด้อ
นี่นี่นี่คอยเจ้าหาคุณ
จะเสียกระปุกในไส้ไส้ลีโอคันจะเสียหานั้น
เอานาง นางมันไข่บ่นี่นะมันนี่มันมันมัน
ฮะ
จะเสียกระตุกในไส้ไส้คันจะเสียหานะมันสิบ่
มีอันนะ
บ่
หลายโพดบ่
ไปสิ
หืม
มันมีอยู่ข้างหลังมันนี่คืออะไร
โอ้ยเพี้ยมัน
เฮีย
เดี๋ยวมันบอก
เออเธอบีบคอมันหาแล้ว
อันนั้นเขาว่าอันมัดมามัน
มัดมัดมันเห็บมา
โอ้ยเจเมนเลิก
โอ้ยตัวแม่น่ะเลิก
โอนไว้
คุณน่ะ
แล้วเฮ้ย
เลยนี่บ่
เลิกอีหลีพี่น้องเลย
พอชีเอาสามร้อยวันนี้เออซับให้เจ้า
พุดจนหน้าแดงอ่ะ
เออ คนเมื่อค้างใส่หายไว้แล้วขอสิเอามืออื่น
มือเจ้านี้เจ้าไปสิไปเอาได้ไรเจ้าก็เอามือ
เออ
เอาเฮ้ย
นี้โลด
มันคือสองหู
คอยกลัวกินรถแล้วเธอจะสุดอีก
เออ
มันแยกนั่นแหละตัวแม่นะ
ถ้าเจ้าอยากได้เมื่อหอดเจ้าก็เอาโลด
เออเมื่อเธอก็ใส่ขี่ขับตู้
เจ้าสิมาลีลาให้มันตายบ่
คอยกระลุบแต่ว่า
เออ
เออจะไม่ตายนะ
มือก็อย่าไป มือก็อย่าไปก้นแต่ดึกให้พอเสียว
เออ
เออคุณนะ
บ่ได้เทิงบ่
ห้าต้นนี้เลิกอีหลี
<laughs> ทั้งปล่อยทั้งด่า
มือเขาก็บ่ไปคุดข่อยเมย
คุณเฮ้ย เลิกอีหลีได้บ่ได้เว้าอู้
โอ้ยมันสิได้พอสิบโตบ่ขนาดนี้นะ
โอ้ยตัวนี้นะมันคือเลิกหมอ
ตัวแม่น่ะมันเลิกอยู่แล้วเฮ้ยบ่ต้อง
มาแต่เก้าแล้วบ่ได้เลิก
อืมจน
ห่วง
ว่าแต่เก้ามันประทันได้พุดลงเลิกเคยอันนี้มันเทิงแหละ
สุดดามเสียม คุณนะ
ถึงแล้วจ้าตัวแม่มันก็สิเลิกนั่นนี่แหละเธอนั่นนี่นี่เธอเบิ่งนี่ตัวแม่อ้า
ยังอยู่ได้หูหนึ่ง
โอ้ยหูหนึ่งกับมันบ่มีแล้วมันเฮ็ดสลับขาหลอกนี่เจ้าเห็นบ่อีปีมันนั่นเล็บจริตอยู่นี่
อืม
สามตัวค่ะมาเอาน้ำค่อยนี่เบิ่งแน่นี่
อู้
อ้า อ้ายมันสิแล่นเข้าหูนี่
หัวมันเขา
ผู้ชายอันนี้กะ มันจะมาขุดอีมันลายคุย
บ่เฮ้ยตัวเมียเขาน่ะตัวเมียน่ะเขา
เนี่ยอีกรูหนึ่งใช่ดากรีบๆนี่บ่แซ่บดิ
อืม ผู้ชายอีกแหละ
โอ้
จะคือมาลูกผู้ชายแท้
นี่แต่ผู้ชาย
อืม
มีแต่เก้น้อยเนาะ
มีแต่เกย์น้อยอีกแหละ
เฮ้ยเขาไปคุดคุยนี่มันลาย นี่คุยเลย
เกย์น้อยอีกแล้วบ่เฮ้ย อืมเนาะ
โอ้ย
ฝากนี่เด้อ
อืม คือมาฮูกุ้งปึ้งกึ่งปึ้งลงแต่เอื้อย
นี่นี่มันอาจจะ อาจไว้ดีแท้
อืม
เป็นวันเป็นวัน ขุดเอาสนี้ก่อน
อืม
แน่
โอ้ยตัวผู้
พี่ มาอยู่พี่เฮ้ย สนี้น้อย
ล็อกดาวน์อีกประจัก
มันจะตัวผู้
หลอกดาว เอาผู้ชายก่อน เอาผัวมันก่อน
ข่อยนี่มาคูดก่อน
อืม
กับลุงไอ
นี่ผัวมัน
หัวใช่ไหม
ไม่ใช่มาอย่ามองนั่น
เด้ อืม
ไม่ใช่
บอลคุดนั่นในตีนจะนะเออ
ใครเล่านะ
คอยนี่ดมเบิ่งหากมันนั่น
แล้วมันคืออย่ามองอยู่
เฮ้ย
อืม
มันมันสิได้เมียสองป่าวะ
ห่วย
น่ะ
เอ้า
มันสิได้เมียสองอะไรนี่ อย่าพาวเจ้าจะพาคุด
มันบ่หอมเฮ้ย
หลายตู่ได้ฮะนะ
ค่าหักไม้เนาะอันนี้นะ
อาร์ต
ฮะ
เพิ่นว่ามันบ่หอม
เอากู
โอ้ย มาหักใหม่ทั้งพี่น้อง
อืม
เออ
ก็สิได้ตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ย
ตัวแม่นี่มันเลิกเด้อ
กำลังวังซาลายอีกเลย
เฮ้ย
แม่มาเสียอีกหรือเปล่าคุณหลอกด่าผมจัก
โอ้โหอีไตรอนไตเปย
ก็ได้เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบเลย
อืม
สิบฮอด เมืองพญานาคผุ่นบ่
ยังบ่ถึง
อาด
อย่านะ
แน่
คุณหลอกดาวเหรอ
ถึงแล้วค่ะ
อืม
นี่เมียน้อยมัน
อืม
อีกเมียใหญ่มันค่ะ
ตัวเมียจ้ะ ยังอีกอยู่บ่
ยังจ้ะ
เอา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 
ว้าย ใช่ ใช่เฮ้ยเมียใหญ่มัน
เออ
โอเค ไร้คู่ไร้ลบไร้ลาวนะคะ
โอ้ช่างแม่นอันนี้
โอ้
ห้อง
โอ้
ห้องเอาเมียมึง โอ้ยจะมาห่อนแท้ น้องเอ๋ย แสดงว่าคนนี้ได้สองเมียนะจ๊ะ
สองเมีย
เจ้าชู้ไม่เบานั่นเรา ไปคุยใหม่ต่อ
ขวยไงขวยไง
มันแยกกันอยู่แล้วเนี่ย
ข้าหักใหม่วะ
เมียมันไม่ให้นอนด้วยแล้ว
ปีนหมดแล้ว เขาก็ยังปีนเอาอาจ
ดูวิซ่าตัวเบาเฮ้ย
ล่องหนออกมาเลย ผู้หายป่ะนะ
บ่หายแล้ว
น้องเอ๋ยข่อยสร้างมันเลิกเลิกแห้ง
ตัวแม่น่ะเลิก
มีแต่ตัวเลิกเลิก
โอ้โหเนี่ยมันเติม
จักโต
ก็ตัวเดียวนี่แหละตัวเมียตัวผู้มันอยู่อีกรูนึง
อืมไปไป ขวยละสองตัว พี่น้องเอ้ย ขวยละสองตัว
มันอยู่กับผัวกับเมียมันแต่มันแยกห้องกันอยู่มันจะอยู่
อืม
วันนี้ได้สามรัวนะฮะ
สองตัวพี่น้องขวยนี่นะ
ของข่อยได้สามคน ใช่อันนี้นะผู้ใหญ่บ่
อืม จะได้แต่ตัวเดียว
ได้ได้ได้ตัวเดียว
บัดตัวแม่มันอยู่เลิก ตัวผู้มันอยู่ตื้นๆนะแต่ตัวแม่มันอยู่เลิก ตุยตุยได้สองสามร้อยแล้วพี่น้อง ไว้แท้ๆได้ ขุดจิโปมไว้ไว้ตุยตุยนะ
นี่เด้คุยมันเหรอ
หื
นี่ตัวเดียวนี่นะ
แม่นบ่ เลิกเด้
นะ จะรู้ชุดซ้ำ คุณหลอกดาวอ่ะ
สิได้กินอยู่บ่นั่น คือเลิกแต่พี่น้อง ไว้นี่ ถ้าซื้อกินอยู่ไสอย่าไปต่อเขาเด้อ
ตัวเมียนะมันลึก
คุณนะ
ยังบ่เทิงอยู่
แม่นอยู่บ่ล่ะ
ยังบ่เทิงอยู่
อืม
แต่ว่าสิขุดเอาให้รอดมันจะได้ให้รอดบ่ใคร
แม่นอยู่บ่ล่ะเฮ้ย
เห็นยัง
โอ้แห่งดิก
โอ้
มันแม่นอยู่บ่ล่ะ มันแม่นอยู่บ่ล่ะเจ็บโปม
ก็แม่นแต่ว่า เจ้าก็มินั่นดิผู้จนซับเลย โอ้โห
ใช่
โอ
พี่น้อง้ตัวแม่
ขี่ออกหมดเลย
ขี่ออกแต่ตัวน้อยได้ตัวแม่นั่น อืม สิว่าจักโตนี่
สอง ง่ายบ่นี่นะ บ่ได้ง่ายเลยเฮ้ย เธอว่ามันจะมีกี่ตัว
ไปหาใช้แล้วก็
ไม่มีเหรอ ฮะ
เออ ไว้แต่แท้ได้ไปนะ
หอดใสแล้ว บ่แม่นมีตัวเดียวนี่บ่เฮ้ยขนาดนี้นะ ผัวมัน เมียมันอยู่นี่
ยังอีกตัวหนึ่งพี่น้อง
เมียมันอยู่หุบแป๊ว นี่ เฮ้ยเธอ นี่
มันสอนเมียมันดีดีเลย
ผู้เมียมันนี่แหละมันซิกแซกซิกแซก อันหนึ่ง เดี๋ยวเห็นนะ ดีเข้าตาได้พี่น้องเอ้ย ได้ละ
เลิกอีหลีเลยตัวเมียน่ะ
บ่ทันได้ถึง
อืม อันไหนผัวมันย่ามอยู่ประตูส่วนมันก็ขวดเลิกเลิก
ลงไปวางไข่
ที่มันเลิกแท้เลิกว่า พูด
โอ้
ข่อยโดนผัวมันถีบมือข่อยนี้ บาดไว้แล้วพี่น้องเจ็บอยู่เดียว
มึงจะมาเอาเมียกู ใช่
ถึงยัง แต่บ่ได้ใหญ่เลยตัวน้อยๆนี่
มันใหญ่ไข่มันติดท้องร่องอยู่เลย เนาะ
อืม
นางกำลังเอ๊ะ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 กัน
<laughs> สองตัว ยังมีอีกหูหนึ่งนะฝั่งนี้ฝั่งขวานี่
โอ๊ย
โอ้ยนี่เด้นี่นี่นี่
ไปไปแล้วใช่ไหม
ใช่
นั่น สอนกันนะคะ
มีอีกกูจักฮะ
พ่อกับเมีย
นะ
ป๊าตัวใหญ่ๆตัวแม่นะ
น้องเบิ่งควายนี่ ใหญ่แท้ๆมาลุ้นกันว่าสิมีจักโตนี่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  ขุดไม่หวั่นไม่ไหวแล้วมาเด้อมาเด้อควายหลายแท้ๆนี่นี่ ควายนี่ ควายนี่คือใหญ่เบิดเลยเออเลอะแท้ มาลุ้นกันว่ามันจะได้ห้าตัวไหมควายนี้นะ เวอร์วังอลังการ ว้าถ้าได้หาโตนี่ข่อยสิหาแต่ควายใหญ่ๆสักสิบควายนี่ พอ นี่พี่น้อง มามามา ขุดจิรอน้ำกัน ถ้าซื้อกินอยู่ไสห้ามต่อราคาเขาเด้อ ลำบากได้กว่าสิได้ก็ได้ ขวยนี้ค่อยต้องได้ห้าตัวจริงๆแล้วแหละ ซื้อเสียมมาใหม่ขนาดนี้พี่น้องเลย ถอยเสียมใหม่เมื่อเช้านี้
มันซ้อนกัน
กี่ตัว คิดสี่กับมานี่พี่น้อง นั่งได้ควยละสองสองตัว ถามมันได้ควยละสองสามตัวมันก็พอคูดมันบ่ แต่ว่าเลิกได้เลิกแห้งแห้ง เลิกแห้งอีหลี แห้งควยใหญ่แห้งเลิก เลิกแท้ๆถึงๆ
โอ้ย ปวดกระเป๋ากับพี่น้องเอ้ยปวดหลัง ได้กี่ตัว
สอง เอามาเฮ้ย กระทังอ่ะ
อุ้ยละสองละสองได้พี่น้องจ๋า
ได้ขวยละสองตัวสองตัวนี่ตัวแม่ ตัวแม่
โอ้ยมันหลายค่ะ
จะเอาตัวผู้ก่อนพี่น้อง ตัวผู้ก่อน ตัวผู้หันตื้นๆหนึ่งตัวผู้นะ แต่ตัวเมียหันเลิก มีตัวผู้ สองตัว ได้ควายละสองตัวสองตัวกับมวนอยู่ นี่พี่น้อง
โอ้ยไล่ตาดิ
อืม
กี่ตัว
สองตัว
ใช่ มันวิ่งออกมาแล้ว
โอ้ยไข่เต็ม
ตัวเมีย
เอาวิ่งเขาขึ้น
ตัวเมียน่ะมันจะทำรูซิกแซกซิกแซก ตัวเมีย
อ๋อเบิ่งในไข่เต็มท้อง
อร่อยอย่างเงี้ย
ไข่เต็มท้อง กว่าสิได้พี่น้องเอ้ยเหือแตกเหือแตนได้เอาอีหลีเลิก
ผัวมันหล่อเมียมันก็ต้องงามสิ
เนี่ยเลิกเลิกได้ตัวเมียนะว่าบ่ได้ว่าเด้อ ตัวผู้ไม่ได้ตื่นตื่นแต่เมียนั่นโอ้
เดี๋ยวพอสี่ห้าสิบหรือบ่
เชื่องเมียไว้เลิกขนาด
มันเสื่องมันเอง ถึงยังถึงยังตัวเมีย
เบิ่งไง ไข่เต็มท้องแน่นอนก่อน
อร่อย ไหนล่ะ โอ้ยโทรศัพท์บ่ตื่นตื่นเห็นอยู่เด้อ
อ้าว
โตผู้บอล สมัครคุยใหญ่แท้สิบ่เมียสามผู้บอล
หวยตัวนี้สิบ่สิบพุ่นบ่ ขุดเอาขุดเอาสิบพุ่นละ
มาลุ้นกันพี่น้องว่ามันสิมีจักโตคุยนี่เด้อ
อืม หวยใหญ่ใหญ่
จ้า โหใหญ่ๆอย่างเงี้ย
มาลุ้นกันพี่น้องพุ่นเดฮูนไปทาง
เดี๋ยวสักนะ
นั่นเดล่ะ
ให้มันทำยันออกมา ออกมาผีผู้หนึ่ง สองแยกแล้วนะ เดี๋ยวมันขุดถึงก่อน มันเล
เลิกอีหลีอีหลอิพุ่นอืม
ก
ตัวแม่เลิกเลิก
มันก็จะได้แต่สองตัวแค่นี้แหละ
ยอมรับว่าเลิก ยังอีกคู่หนึ่งพี่น้อง
มันไม่เห็น
บ่เห็นบ่เห็นบ่พี่น้องเนาะ
บ่เห็นนางดอกออกมามันเบื่อ กดออก ผู้หญิงนะคะ
ขวยนี้
ตัวตัวแม่สอง
ตัวแม่สองตัวผู้หนึ่งพี่น้อง
ใช้ตัวผู้
มันมีซูนะ โอ้ยโอ้ย
ตัวผู้นี่มันตื้น
โอ้ยโอ้ย
เอ
มีตัวผู้พี่น้อง
อ
หวย จะมาควยใหญ่แท้
คุยน่ะได้คุยใหญ่ได้สามโตนะจ๊ะพี่น้องจ๋า
หูกับปากข่อยโป้ไว้แล้วพี่น้อง
พี่มา ตัวแม่
มาลุ้นกันสิได้จักตูน
ลายกระดอก สุดซะ
มืออื่นบุญช่วงเครือเข็มมาลาดพี่น้อง
เออ
มือฮื้อบ่ มือฮื้อพี่น้องบุญช่วงเครือเข็มมาลาด
ราชวนอีกแล
ไป้นะจ๊ะ
ว
ถ้าใครอยู่เขมราฐก็มาเจอได้เด้อ เจอไม่เสียมาลาได้ เจอไม่เสียมาลากับเจสีเด้อพี่น้อง
อยากเจอ
พวกนางจะ พวกนางจะใส่บิกินี่เดินอยู่ตามริมของ
เธอได้จังเลยแล้ว
โอ้ยมันหอดร้อยหอดที่ยัง
หมดพันเลย
เอายังมาพันพันอุ่มลุม
คุยไปเลยทั้งแปดทั้งเดือนนะจะห้าเมื่อย
พาไปตีจังเมื่อ
แม่เฮ้ย
ฮะ
มันออกมาแล้ว
ยัง
เจ้าสิว่าจักโตควายนี่
สามตัว
อืม
คุยด้วยกันสามตัว
อืมอย่าเวียนหัวมั่วเก่าเด้อเบิ่งคลิปก็ได้ บางเทื่อกะสั่นทดๆเท็ดๆ
เดี๋ยวรอดู
ก็ว่าแต่เสียไม่เสียวตุยเอิ้นฟังทางน่ะ
อือ
เอิ้นกะคาน
มันผัดโบแม่น
พักไหน
บัดนั้นผัดบ่แม่น
พักไหนก็ได้กระวังเศร้านี่ละวะ
สรุปจักร้อย
วังเศร้าตัวนี่แหละมันไม่ได้ดอก
สิได้อยู่บ่สามร้อยของบ่าวเอื้อนั่น
โอ้ได้เศร้าตัวหนึ่ง
ใส่
ตัวเมียนี่นะ
ใส่ ป๊าดพี่น้องเบิ่งแม่เสี่ยวได้
ชอบกิโมคน
อื
อ้าวมันเมื่อยเนาะตอนค่ำตอนเช้าจังว่า
ม หลายขนาด มันอยู่บ่
อืมตัวใหญ่ๆไข่เต็มท้อง
อืม อืม
ได้สองตัวพี่น้องเอ้ยตัวแม่มันคุดคู่เลยก็ได้
อืม สภาพ
อ่ะคิดนั่งเลย
สภาพเป็นจั่งใด
ฮ้อนดี
<chuckles>
มันฮ้อน
โอ้ย
ตายเป็นลมเลยกินได้ปะนี่
แบกตุกน้ำสองกิโล
เมื่อยแรงบ่ <chuckles>
เลาะป่า
พี่น้องมานับมาลุ้นกันว่าเราสิได้เท่าใดนี่ ของข้อย บอกนะ โอ้ย
จำนี่
ได้น้อยกว่าแม่เสี่ยว
เดี๋ยวไปเว่าเดินได้หลายกว่าอีก
แม่นบ่ บ่ได้ฮอดร้อย
ตัวแม่เลิก
หากเบิ่ง เบิ่งสภาพ
ตัวแม่มันเลิกแต่มันน้อย
อยากเซ็ตค่ะอยากเซ็ตตามๆกันเออได้จักโต
ประมาณหาหกสิบเนี่ย
เออได้กระปุกหนึ่ง
อ่า
เบิ่งเฮ้ยของตัวนะเฮ้ย
เมื่อยบ่
ห้าสิบของตุ้ยๆก็ได้ไว้จ้ะ
เมื่อยบ่เมื่อยก็ตดจนหมิ่น
เที่ยวนะพี่บอก
<laughs> นางเมื่อยแห้งจนตดเหม็น
ขัดตัวมือนี้มันเลิก มือไปกดกับลุงไอ้นะบ่ได้เลิกได้เฮ็ดคุยได้กับโคนนะโคนทั้งเลย
เออเดี๋ยวห้องเจตุ๋ย
อ่า
เอ้าคือว่าตัวนี้ได้
บ่
เออประมาณได้อยู่เจ็ดแปดสิบผมได้ร้อยผมไปจัก
ไปหลายกว่ากัน
บ่ฮอด
ใช่มาสิ
ไปหลายกว่ากัน
บ่ฮอดร้อย
ห้องเจ้าผลละลาย
ก็หลายต่อสองคน
กระปุก กระปุกของเรามันใหญ่กว่าของแม่เสี่ยวใด
บ่าเขาเป็นกันนั่นแหละ
เกือบฮอตรอดได้ละตุยบ่ฮอด
ฮะ กระปุกสำคัญบ่
โอ้ เมื่อยพี่น้องเอ้ย
อ้าวนี่ก็ซีก็ดิโอบ่
อืม
อ้าวซูซีกับเจตุ๋ย
อืมนางตุ้ยนางไวสมนางเมื่อยแล้วจนนางตดเหม็นโอเคพี่น้องคลิปนี้ก็ได้ว่าสิเว้ากันว่าสิเอาพูละสี่ห้าร้อยเพราะว่าได้ซ้ำพูละสี่ห้าสิบซ้ำ
ออนปัดพัง
ที่มันได้น้อยบ่มีหยัง
จ้า
<laughs> ติดตามคลิปหน้าค่ะมันเมื่อย
ดอกตัวแม่มันเลิก
ออนปัดพังหนึ่งจ้า
อะไรแต่มันเลิก เลิกแห้ง
ถ้ามันตื้นน่ะมันได้หลาย
ตื่นแต่ตัวผู้ตามคลิปหน้าแล้วกันขอบคุณขอบคุณพี่น้องบอสกุลสกล
หลายเด้
คุณแม่แห้งเลิกอู้จกกับบ่เทิง
เข้ามาเบิ่งเข้ามาชมติดตามคลิปของพวกเราจ้า
มือจะไปเอาตอนเช้ามันจังบ่เมื่อย